ไขมันเยอะมากเลย เกือบสองลิตร ไม่คิดว่าตัวเล็กจะไขมันเยอะขนาดนี้ หน้าท้องใหญ่อะมันใส่เอสไม่ได้เลย มาดูดไขมันค่ะ หน้าท้องบนล่างเลย แล้วก็เอวด้วยค่ะ มีปัญหาหน้าท้องเยอะเลยค่ะ ไม่ไม่มีเอวด้วยสะโพกข้างๆออก น่าจะใส่เอวสูงบ่อยด้วย มันเลยเป็นก้อนชั้นสองชั้นนะคะ ก็ส่วนมากแบบหนูไม่ค่อยทานผักอะกินนม นมเนยชีสอะไรเงี้ยมากกว่า ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ค่ะคุณหมอก็น่ารักอะ <laughs> มือเบาอะหนูว่าค่อยๆถามถามตลอดเวลาว่าเจ็บไหม ใครที่จะดูดไขมันก็หนูว่าให้มาปรึกษาคุณหมอที่นี่ดีกว่า คลินิกคุณหมอลูกหนูเยี่ยมค่ะ